งานนี้เพิ่งลงรีวิวหน้าเพจใช่ไหม
ถ้าอยากดูรีวิว
อ๋อ
คุณสามารถไปดูได้ผ่านทางหน้าเพจ
อุ๊ย อุ๊ยกระสอบ เด้งมากตอนนี้มันแน่นมาก
สอบ มากเลยนะ
ฟูมากโคตรฟูอ่ะงานฟรีลูกค้า เริ่มกันเลยไหมคะแอดมิว
เริ่มเลยจ้า
ตัวนี้ KR 255นะลูกค้าตัวนี้น้ำหนัก80กิโลนะลูกค้า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะจัดโปรหรือเปล่าอ๋อตัวนี้ไม่ได้โปรแม่ตัวนี้แจ็คเก็ตฟลีซนะน้ำหนัก80กิโลลูกค้า 3,900 บาทเท่านั้นราคาคุ้มๆเลยกระดิ่งไปไหนคะแอดเค้ก กระดิ่งหายกระดิ่งหาย แม่งานฟลีซ
ให้หน่อยจ้า
ปักหมุดให้หน่อยจ้าโอเค แม่ตัวนี้
เกาหลีเนาะ
งานเกาหลีเอาชูเลยค่ะฟลีซตัวนี้ก็จะมีทั้งขนสั้นขนยาวนะลูกค้าอุ๊ย ตกใจ <laughs> ตัวนี้มันมีทั้งขนสั้นขนยาวเลยนะลูกค้าแล้วก็จะมีเป็นงาน hood ด้วยมี hoodie มีงานผ่าหน้าด้วยนะเป็นซิปหน้าอุ๊ยแบงแบงเหรอมีแบรนด์ออกด้วยลูกค้างานเกาหลีมีแบรนด์ให้ลุ้นนะ
แบงค่ะ
แม่มันมีทั้งขนสั้นขนยาวเลยค้าสีสันนะ
เบงเบงไปขนมค่ะแบงแบงแบนแบน
<laughs> แอดมินเขาเล่นมุกกันแม่ อุ๊ยมันขาไซส์เลยนะตัวนี้อุ๊ยเป็นแบบว่าฟีดขนยาวเอ้ย
ขนนุ่มขนยาว
ขนนุ่มขนนุ่ม
ยูนิโคค่ะ
Uniqlo โอ้ยตัวนี้ก็ Uniqlo คู่กันเลย
แกสองคนน่ะ
มีทั้งขนสั้นขนยาวเลยแม่เนี่ยใช่
ใช่ไหมใช่ไหม อ่า
คู่กันเลยคู่กันเลย
แปด
ฝาแฝดเนาะมุนินมุตากาสลองซองปีบแม่ สายฟ้าพายุ
ยูนิโคค่ะ
Uniqlo ค่ะ
อุ้ย
เล่นมุกกันหน่อยเล่นมุกกันหน่อย
ขอโทษ
นะ
อะไรอะไร
มันค่ะ
อันนั้นอะไรอะไร
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันเดอร์เหรอ
ไม่แม่มันเป็นแบบ อาจจะเป็นแบรนด์ของเกาหลีอะแม่แต่ว่าเราอาจจะยังไม่รู้จักนะ
อ๋อลืมโทษคอโคไดค่ะ
เขาก็ได้ค่ะอุ้ยมีแบรนด์ออกด้วยนะ แม่
ต่อ
มีซิป
เยอะนะลูกค้างานฟี่อ่ะ
ใช มีทั้งหูสวมหัวผ่าหน้านะ
เวอร์นะใส่เลย
กูเป็นงานคลุมตัวยาวก็มีแบบนี้
งานคลุมตัวยาวก็มีอุ้ย
ใส่ให้ดูหน่อย
ไม่
<laughs> นะมันค้าสีสันเลยนะแม่อุ้ยมีสีสันก็มีสีเรียบสีพื้นก็มีลูกค้า แม่เอาไปไลฟ์สดก็ได้อุ้ยสวยนะ
อุ้ยคังกรก็เป็นเกาหลีนะ
ใช่แบรนด์อะไรนะแม่
แบรนด์เกาหลี
คังกร
คังกรเหรอ
อังกอร์
ไม่ใช่อังกอร์ค่ะน้อง
คังกรค่ะแม่ไม่ใช่อังกอร์ นะ
เว้ย
อุ้ยอุ้ยมิวตัวนี้มีความเป็นแฟชั่นอะ
อุ้ยตัวเนี้ยแบบเนี้ย
ตัวเนี้ยวัยรุ่นจะชอบเนาะวัยรุ่นจะฮิตแม่ตัวเนี้ย สวยจริง
สวยต้องซื้อแล้วไหม
สวยต้องซื้อแล้วไหมแม่กระสอบรีวิวยังว่างนะจ๊ะกระสอบรีวิวยังว่าง
มีส่วนลดให้ด้วยนะ
มีส่วนลดให้500 บาทแม่ เอาไหม
เอาไหม
สวยมาก แม่เอาไปไลฟ์สดขายก็ได้นะ
เปล่า
อันนี้เป็นฟีดอะไรคะ ฟีดตัวยาว อุ้ยเนป้าเหรอแม่เอาชูไปก่อนชูไปก่อนเป็นแบรนด์เนาะ
ถ้าเอาไป อบไปซักไปอบอะฟูมากเลย
ยิ่งเอาไปซักไปอบอะยิ่งฟูเลย
ใช่ ลูกค้าที่ขายงานแบบว่างานเสื้อผ้าแบบเมืองนอก
ใช่ ใครที่ขายใช่
ไป
ไปแบบว่าขึ้นเหนือขึ้นดอยหรือว่าไปต่างประเทศจะชอบมากงานฟีด
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นงานขายดีลูกค้า
จริง พี่ทำงานแบบว่าคุ้มมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
คุ้มมากจริง แม่มันมีฮูดด้วยมีฮูดด้วยแม่ฮูดผ่าหน้าแล้วก็มีแบบว่าเป็นแบบ ขนสั้นขนยาวนะ
ใช่
ใช่
งานที่มันเป็นกระเป๋าหน้าก็ติดไปเยอะนะ
งานกระเป๋าหน้าก็มีติดไป
จริงแม่
แล้วก็ จับมาก็เป็น Uniqlo ด้วย เนี่ยแม่ตัวอย่างตัวเนี้ย
ยูนิโค
เป็นของ Uniqlo แม่อย่าเพิ่งเมินน้องนะสีเรียบๆอ่ะแม่พลิกแบรนด์ดูก่อนนะนี่
ค่ะ ใช่
อย่างตัวนี้เป็นของ Uniqlo ย้ำรหัสกันอีกรอบเนาะตัวนี้เป็น KR 255นะแม่เป็นงานเกาหลีนะลูกค้าเป็นงานเกาหลี
ราคาเท่าไหร่คะราคา
ในราคา 3,900 ค่ะแม่ 3,900 บาทเท่านั้น
ได้
ตัวนี้น้ำหนัก80 กิโลอุ้ยตัวนี้สวยมากเอ็ดมิว เนี่ยแม่
กระดิ่งพังเลยนะ
เหมาะกับการใส่ไปญี่ปุ่นเป็นอย่างมากโคตรสวยลูกค้าแม่เอาไปไลฟ์สดได้นะ
ไม่มีอะไรกี่ลูก
แบรนด์ไหมแอดมิว
ไม่แน่ใจ
ไม่
ถ้าลูกค้าท่านไหนทราบแบรนด์แจ้งมาได้นะคะพี่แจ้งมา
ทราบแบรนด์แจ้งได้นะแม่อุ้ยแต่สวยจังเลยตัวนั้นน่ะ สวยจริงลูกค้า เนี่ยอย่างตัวนี้ เป็นของ Uniqlo อีกแล้วอะ Uniqlo ก็มีออกนะ Uniqlo ก็มีออกเยอะนะ ฟีตัวนี้สวยเลย อุ้ยแบบแฟชั่นก็มีแม่ อุ้ยแต่ไซส์เขาดีนะมันคละไซส์เลย
ให้แอดมินหลังบ้านเช็คหมุดให้หมุดไหม
หมุดไม่ขึ้นเหรอแม่ ตัวนี้ KR 255นะแม่ ตัวนี้ KR 255 นะ
สเวตเตอร์เกาหลีมีไหมคะ
อะไรนะคะ
สเวตเตอร์เกาหลีมีไหมคะ
สเวตเตอร์เกาหลีจะมีแต่เป็นงาน hood เนาะเห็นแอดมินตะวันบอกนะแอดมินตะวันแจ้งมาว่า
เกาหลีตอนนี้จะเหลือเป็นงาน
เหลือแค่ hood
hood นะจ๊ะลูกค้างานคอกลมสินค้าหมดจ้า
จะเหลือเป็นงาน hood งานของกรมสินค้าหมดนะ KR 045
ไม่บอกค่ะ
อุ้ย Reebok เหรออุ้ยมีแบรนด์ออกเยอะจังอะ Uniqlo ออก Reebok ออกเยอะมากนะแม่ มีทั้งแขนสั้นแขนยาวเลยค่าสีสันสีเรียบสีพื้นนะแม่ แต่สีสันก็มีนะไม่ใช่แค่จะมีแค่สีดำนะสีสันก็มีออกนะแม่ ถ้าตัวนี้ถ้าอย่างตัวเนี้ยเขาเรียกว่าฟีดขนสั้นแม่อุ้ยแต่สวยอะเท่อะ เนี่ยแม่ ตัวนี้เป็นฟีดขนสั้นเนี่ยมีสกินด้านหลังด้วยนะ ขนสั้นอุ้ยอุ้ยแม่ตัวนี้วัยรุ่นมากเลยอะ โคตรน่ารักอะ
มันมีปากด้วยนะ
มันเป็นปากข้างหน้าใช่ไหมตัวนี้
ทุกคนขอกระดิ่งใหม่หนึ่งค่ะ
กระดิ่งพังแล้วเหรอคะ
ตีแล้วค่ะ
แม่ตำหนินะคะ 1-15% นะขาดเสียซักซ่อมหรือเปื้อนเลอะนะแม่อย่างตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมแม่ มันจะมีเลอะเนาะเนี่ยแม่มันจะมีเลอะนะลูกค้าสามารถเอาไปซักทำความสะอาดได้นะ แม่ตำหนิมันก็จะมีไปบ้างนะ
สวยติดฮูด
หนูขอคนเข้าใจงานนะมีติดหูด้วย หนูขอคนเข้าใจงานนะแม่ อุ๊ย อุ๊ยแอดมิว
อะไรเอ่
The North Face ค่ะ
ครับ
เอามี The North Face ออก เอาแม่ยังไง มี The North Face ออก
ขาออก
ที่นาฬิกาปลุก
ออกรัว Uniqlo The North Face นะ มีออก แม่ขนสั้นขนยาวคล้ากันไปเลย งาน hood ก็มีนะ hoodie เอ้า เนี่ย hood ก็มีนะ แม่ อุ้ยมีทั้งสวมหัว สวมหัวผ่าหน้านะลูกค้า แม่ อุ้ยอุ้ยเนี่ยทรงอย่างเงี้ยเท่ลูกค้า เอาไปขายกลุ่มวัยรุ่นได้นะ กลุ่มวัยรุ่นอาจจะชอบ
จริงอันนี้เหมือนเสียงรถไอติมเลย
ใช่ เหมือนเสียงรถไอติมไหมลูกค้า
ยูนิโค
<laughs> เสียงกระดิ่ง Uniqlo ค่ะ อุ้ยแบรนด์ออกเยอะนะ Uniqlo ก็มารัวอยู่แม่ Uniqlo ก็มารัวอยู่ ตำหนินะคะ ตีให้1 ถึง 15%นะลูกค้า มันจะมีเลอะไปบ้างนะ มีเป็นขุยหรือเลอะนะ มีไปบ้าง แต่ถ้าหนูเจอตำหนิหนูก็จะชูให้ลูกค้าดูนะอุ้ยแบรนด์อะไร แบรนด์อะไรคะ Dickies ค่ะ เวอร์มาก Dickies ออกนะลูกค้า มีกองเชียร์อยู่ทางด้านหลังนะลูกค้า <laughs> นะ
ใช่กระสอบ
Dickies มีออก
ว่าง
กระสอบรีวิวยังว่างนะลูกค้า แต่ก็มาชมงานพร้อมกันเนาะ พูดคุยกับแอดมินได้นะ
ใช่จ้าลูกค้าส่งอุ้ยสงสัยอะไรสอบถาม
สอบถามได้เลย สอบถามได้เลย แม่ เห็นสีเรียบอย่างนี้ อย่าเพิ่งเมินน้องนะ น้องเป็นแบรนด์นะ น้องเป็นสปาค่ะแม่ อุ้ยแบรนด์สปานะ สปา อุ้ยเจออีกแล้ว
ต่อด้วย
อุ้ยอย่าเพิ่งพูด อุ้ยกินทำไม ขออภัยค่ะลูกค้า อุ้ย Fila อุ้ยแต่งานมันเท่เนาะ
อ๋อ
ไลโอ้ยไลฟ์กันช่วงดึกแม่ เผื่อมีคนแบบว่าอยากหางานไปขายแม่อุ้ย แอดมิว
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
เจอแบร์อีกแล้ว เจอแบร์อีกแล้ว เอานั่นก่อน อันนั้น Uniqlo แอดมิว ตัวนี้เป็นฟลีซขนสั้นนะ แต่เป็นของ
โอ้มือมันหมา
ช่วงนี้นะคะพี่จุ๋มก็คือช่วงวันศุกร์วันเสาร์จะมีไลฟ์ช่วงค่ำนะคะ 1 ทุ่มถึง
ค่ะ ใช่
3 ทุ่มนะจ๊ะ
ใช่ ช่วงวันศุกร์วันเสาร์จะมีไลฟ์เนาะ จะมีไลฟ์ช่วง1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะ
ส่วนลูกค้าท่านไหนเพิ่งเลิกงานมาไม่มีเวลาดูไลฟ์ช่วงเช้าช่ว่งบ่ายนะคะมาเจอกันช่วงค่ำได้ทุกวันศุกร์วันเสาร์นะจ๊ะพี่
ใช แวะ ใช่ แวะมาได้ แวะมาได้ แวะมาชมน้องไลฟ์สดช่วงค่ำได้นะ
เขาโดนโชว์จ้ะ
วันศุกร์กับวันเสาร์นะ
หนึ่งสอง
เอาหนูขอใครโชว์ก่อน
ค่ะ
แอดรุ่นก่อน แอดรุ่นก่อน
พี่ครับ
Dickies อีกแล้ว ลูกค้า Dickies Fila Uniqlo อะไรอีกอะ มีแบรนด์เยอะอะลูกค้า แบรนด์ออก The North Face ก็มีออก
นี่นะจ๊ะ
Dickies จ้า แม่
ต่อด้วย
ทอมมี่ค่ะ แม่กระสอบนี้มีทอมมี่ออก มี Dickies ออก มี Uniqlo ออกนะ แบรนด์เยอะมาก อุ้ยแบรนด์ออกดีจังเลยอ่ะ
ดีมากเนี่ยก็ทอมมี่
ใช่
ก็ดิกกี้ก่อนหน้านั้นก็เป็นสปาว
สปาวก็มีออกลูกค้า
ก็ยืนพื้นด้วยยูนิโคนะคะลูกค้าออก
ยืนพื้น Uniqlo แบรนด์เยอะมากลูกค้า หมอกาไปแล้วสดขายเหมือนกันนะ ขายแบบว่ากลุ่มลูกค้าที่ไปต่างประเทศอะแม่ เพราะว่าตอนไปต่างประเทศแอดมินก็ใส่ฟลีซเหมือนกัน แต่หิมะถล่มใส่แอดมินเปียกเลย <laughs> อุ้ยน่ารักเนี่ย งานฟลีซน่ารักลูกค้า แต่มันใส่ให้ความอบอุ่นได้ดีเลยนะงานฟลีซ มันมีตัวยาวตัวสั้นนะลูกค้า แต่ตัวยาวจะมีติดไปบ้าง
ใส่ในเมืองไทยได้นะจ๊ะ
ใส่ได้ ถ้าขึ้นเหนือขึ้นดอยหนาวหนาวอะแม่
เออก็มีหิมะได้บริการ
แม่นี่ตำหนิ1-15%นะอันนี้เปื้อนเลอะเนี่ยแม่อย่างตัวนี้ เห็นไหมมันจะมีเปื้อนไปบ้างลูกค้า แต่ว่าลูกค้าสามารถเอาไปทักอะไร เอาไปซักทำความสะอาดได้นะแม่ แต่ถ้าเอาไปอบยิ่งฟูนะ ยิ่งเอาไปอบยิ่งฟูเลย แม่
ยูนิโคค่ะ
Uniqlo อุ้ยแบรนด์เยอะจังเลยอะ
ดีมากเลยนะตัวเนี้ย
แบรนด์ออกดีมาก
แบบนี้นึกถึง MKJ
ใช่
ของมันหมดแล้วนะ
ใช่ เพราะว่า J10 อะ J10 อะตัวฟลีซเหมือนกัน แต่ก็ขายหมดไปแล้วนะแม่ ใครที่แบบว่า
รอเจ
รอ J10 แต่ว่าแบบ J10 มันหมดแล้วอะแม่เอางานตัวนี้ไปก่อน เอาไปแทนกันได้
ปังไม่
เอาไปแทน J10 ได้ ปังเหมือนกัน งาน KR 255นะตัวนี้ เอาเลยแบรนด์อะไร อุ้ยแบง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 อุ้ยเป็นแบรนด์แบงแบงแม่ เป็นงาน hood นะ hood fleece ขนสั้น
ค่ะ
top 10 ค่ะ
เอาผ้านี้สวย
อุ้ยแบรนด์เยอะอะลูกค้า แม่กระสอบดียังว่างนะ ตัวนี้ KR 255นะ
Top 10 ค่ะ
top 10 ค่ะ ตัวนี้ KR 255งานแจ็คเก็ตฟรีนะลูกค้า ตัวนี้น้ำหนัก 80 กิโลนะ ตัวนี้น้ำหนัก 80 กิโลนะลูกค้า ตัวนี้ราคา 3,500 บาทเท่านั้น อุ้ย3,900ขออภัยค่ะลูกค้า
กระสอบรีวิวได้ส่วนลด500นะคะ
3,900 500 500ได้ส่วนลด500เลยลูกค้า
เหลือเท่าไหร่นะแอดแบมเนี่ย
ตัวนี้จะเหลือ 3,400เท่านั้นลูกค้า ถ้ารับตอนนี้จะเหลือ 3,400นะลูกค้าโอนก่อนจบไลฟ์นะ จะเหลือ 3,400เท่านั้นลูกค้าคุ้มนะ แม่ คุ้มจริง อุ้ยแบรนด์อะไรคะไอรุน
รีบอกค่ะ
Reebok อุ้ยแบรนด์เยอะมากลูกค้า
จริง
สวยเป็นตัวยาวด้วยเนาะ เป็นตัวยาวแม่ อุ้ยแต่บางตัวมีซับในด้วย บางตัวมีซับในเป็น แล้วก็คละเลย ขนสั้นขนยาวเนาะ มี hood ใด ๆ คือมี hood ด้วยนะลูกค้า เปิ้ลเลอก็มีไปบ้างนะลูกค้า1-15%นะจ๊ะตำหนินะ หนูขอคนเข้าใจงานนะแม่ หนูขอคนเข้าใจงานนะจ๊ะ
เคทูค่ะ
K2 จ้า
อันนี้ไม่เป็น
ฟลีซออกอุ๊ยมันมีแบบว่าฟลีซแบบวัยรุ่นด้วยเนาะ นี่
โอ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
ตัวนี้สวยมันมีแบบวัยรุ่นด้วยเดี๋ยวแอดมินขอจัดทรงให้สวยก่อน เดี๋ยวแอดมินจัดทรงให้นะ จะได้โชว์ทรงลูกค้าจะได้เห็นทรงกันชัดๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่างานมันเป็นยังไง
อุ้ยด้านหลัง
เนี่ยอุ้ยไซส์ดีมากลูกค้า สวยอะแม่เนี่ย งานไม่ได้กะโหลกกะลานะ แบรนด์หรือเปล่าแม่มันอาจจะเป็นแบรนด์ street ของเกาหลีก็ได้นะ แม่ ใครรู้ก็พิมพ์บอกแอดมินได้นะ
ครับสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่ทักทายกันได้จ้ะ สวัสดีค่ะทักทายกันได้นะจ๊ะ
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ค่ะ อุ๊ยตัว
แม่ลงดีจริงๆนะเนี่ย
แบรนด์ออกดีมากไอ้เค้ก นี่ตัวนี้เป็นของคอไดค่ะแม่
ขอได้
จับอะไรก็แบรนด์ออกดีมาก
เลย
อุ๊ยขอโทษค่ะแอดมิว
จะบอกเลย จะบอกก่อนนะว่าอันนี้ไม่ใช่กระสอบแบรนด์ล้วนเนาะ
ใช่ไม่ใช่แบรนด์ล้วนนะมันจะมีคละปนไปแม่เยอะมากจะมากจะน้อยแล้วแต่กระสอบนะลูกค้า ใช่ แต่ส่วนใหญ่เปิดมาก็มีแบรนด์ให้ลุ้นอยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเลย
กระสอบรีวิวยังว่าง
กระสอบรีวิวยังว่างค่ะแม่กระสอบรีวิวยังว่างนะ แม่ใครกำลังมองหางานไปขายนะขายกลุ่มแบบลูกค้าที่ไปต่างประเทศอุ้ย Uniqlo ค่ะแม่
พูดยังไม่ทันจบ
ยังไม่ทันจบเลยแบรนด์ออกแล้ว
ออก
แม่แบรนด์มันออกดีจริงๆมี Tommy เนาะ Tommy Uniqlo The North Face มีออก Spawn มีออกแม่ Fila มีออก นี่อุ๊ยแอดมินจับได้แบรนด์อีกแล้ว Backyard ค่ะแม่
ยา
ตัวนี้ก็แบรนด์นะ <laughs> Bang Bang มีออก Backyard มีออก Fila มีออกแม่แบรนด์เยอะแบรนด์เยอะพูดแบรนด์ไม่หวั่นไม่ไหวอะ
Uniqlo ครับ
Uniqlo ค่ะ ข้างหลังแอดรูนก็เป็น Uniqlo เหมือนกันแม่ Uniqlo เยอะมาก
จะพลาดได้ไงอ่ะ
Uniqlo เยอะมากลูกค้า จำนวนตัวอยู่ที่ประมาณ150 ถึง 180 เนาะ
กระสอบที่แบรนด์เยอะขนาดนี้เจ้าของมาอยู่นะจ๊ะ
จริง กระสอบที่แบรนด์เยอะขนาดนี้เป็นของคุณเป็นของคุณนะ เลิศมาก
Giordano ครับ
เจียโน่ค่ะ
ได้ค่ะ Giordano ค่ะแม่ อุ๊ยแอดมิวมันมีงานแบบว่าอย่างนี้อีกแล้วอะ เนี่ยแบบทรงแบบว่ากระเป๋าหน้า ทรงที่แบบวัยรุ่นนิยมใส่เท่นะแอดเค้ก เท่มากเท่มาก
จริง
แล้วก็คาสีสันเดี๋ยวแอด
ค้าที่เหมาะกับแบบว่าพ่อค้าแม่ค้ากลุ่ม
Uniqlo
ใช่
งาน street นะคะ
ใช่
งาน street เกาหลีเนี่ยอันนี้ก็เหมาะ
เหมาะ งาน street เกาหลีก็มี
ได้
เดี๋ยวแอดมินจับสีสันให้ดูดีกว่าเดี๋ยวแอดมินจับสีสันให้ดูว่าลูกค้าก็สามารถเอาไปจับสีได้นะ เดี๋ยวจับสีสันให้ดูแม่ เดี๋ยวแอดมินจับให้ดูว่าแบบจับสีสันออกมามันจะประมาณไหน
แบรนด์เฮดค่ะ
แบรนด์เฮดค่ะ เนี่ยแม่สีสันเขามีออกนะสีดีด้วย ขออนุญาตนะลูกค้านี่
ว้าว
เรียงสีได้เอาไปเรียงสีขายได้นะแม่นะ ใช่กลุ่มลูกค้าไปต่างประเทศจะชอบมากๆลูกค้าเพราะงานฟรี
งานสีออกเยอะมากแอดแบม
จริงงานสีออกเยอะจริงแอตตะวันเลิศมาก
จริงไม่ติดตาเกิดแผ่นดินไหว
จริงไม่จกตา Uniqlo ค่ะแม่เราเปิดกระสอบกันแบบว่าสดๆเลยนะเราเปิดให้ลูกค้าดูกันสดๆเลยนะลูกค้ามีเจอตำหนิน้องก็บอกแจ้งกันตามตรงว่าน้องมันมีตำหนินะแม่
ใช่
ตำหนิ 1-15% ลูกค้ามีเปื้อนเลอะไปบ้างนะ
ใช่ค่ะ
เปื้อนเลอะไปบ้างหรือว่าผ้าเป็นขุยเนาะมันก็จะมีบ้างแต่ถ้าผ้าเป็นขุยแม่ก็สามารถซื้อเครื่องตัดขุยจากแอปส้มได้นะแม่ราคาไม่แรงราคาเบาๆราคาเบาๆแม่เนี่ยเจอแบกอีกแล้ว
ราคาไม่แรง
เจอแบกอีกแล้ว
แบรนด์อะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นของโคลัมเบียค่ะแม่ อุ้ย มันเลิศมากเลยอะ
เลิศจริง
เลิศจริงค่ะ
ปังมาก
ปังมากปังมากแม่ นี่มีงานฮูดด้วยอุ้ยน่ารักค่ะตัวนี้แบรนด์หรือเปล่าขออนุญาตแอบดู
ใช่ แบรนด์ไหม
อุ้ยน่ารักมากเลย แม่ ผ้าค่อนข้างใหม่ผ้าใหม่สะอาด Uniqlo ค่ะแม่มี Uniqlo ออกด้วยนะ Uniqlo อุ้ยมี Tommy ออก Uniqlo ออก Fila ออก Spawn ออกแบรนด์เยอะมากพูดไม่หวั่นไม่ไหว Dickies ก็ออกแบรนด์เยอะมากไอ้เค้ก
แบรนด์ออกดีมาก
Uniqlo ค่ะแม่ อุ้ยแบรนด์เยอะจริงลูกค้า
ใช่พูดแบรนด์ยังไม่หยุด
พูดแบรนด์กันไม่หยุดจริงๆ
สีก็ดีนะ
สีดีด้วยแล้วก็ เนี่ยงานแบบเนี้ยเหมาะการใส่ไปต่างประเทศมากลูกค้า
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าไปญี่ปุ่นอะขาดฟรีไม่ได้ฟรีต้องติดตัวนะ
เข้าไปเลย
จะญี่ปุ่นหรือประเทศไหนที่มันหนาวๆลูกค้างานฟรีต้องติดตัวเลย
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะซื้อไปใส่เองก็ได้แม่แล้วก็เอาที่เหลือไปขายอย่างนี้ก็ได้สามารถทำราคาได้เหมือนกันลูกค้า
จริง ไปเจาะกลุ่มให้กับลูกค้าต่างประเทศก็ได้นะ
ใช่เจาะกลุ่มได้เลยแม่เอาไปไลฟ์สดแอป
ไป
TikTok ได้แอป TikTok นะมันจะมีใช่แอป TikTok พวกลูกค้าเขาจะชอบซื้อกันช่วงดึกๆมืดๆยิ่งลูกค้าเยอะเลยนะ
จริง
แม่กระสอบรีวิวยังว่างนะแม่
ใช่ค่ะ
สนใจพิมพ์รับรีวิวได้เลยนะมีส่วนลดให้500 บาทเลยแม่ น้องมีส่วนลดให้500 บาท
3,400เอง
ใช่ 3,400 เท่านั้น 3,400 นะแม่
ใช่ค่ะ
นะตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 3,900 นะแม่ถ้าเราก็สอบรีวิวส่วนลด500เหลือ 3,400 บาทเท่านั้น ลูกค้า แต่งานอ่ะ มันมีแบบว่าทรงวัยรุ่นออกด้วย
จริง
นะอุ้ยสวยอ่ะ ฟีดเป็นฟีดที่ดี
อ่า
แอบเห็นอะไรคะแอดมิว
แบงแบงค่ะ
แบงแบงค่ะอุ้ยแบนออกเลิศมาก
โทษทีก่อนน้องที่ตาดี
อุ้ยแอดมิวนี่ ลูกค้า
เดอะนอตเฟส
The North Face ครับ The North Face
The North Face ค่ะ
แต่ตัวน่ารักอ่ะตัวนี้ก็น่ารักอย่างเงี้ยลูกค้าทำราคาได้ดีนะขายได้ตั้งแต่250ถึง300เลย
เนี่ย น่ารัก ใช่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นฟีดขนแกะหรือเปล่าลูกค้า
อ๋อใช่ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ต้องลูกค้าที่เขาเล่น
ค่ะ ใครที่ดูเป็นก็แจ้งแอดมิวได้แจ้งแอดมินได้นะแอดมิวอะไรแจ้งแอดมินได้นะ
โคลัมเบีย
โคลัมเบียค่ะ เลิศมากลูกค้า แม่วันนี้มีหลายหลากหลายงานเลยนะน้องไลฟ์ไปแล้วตัวหนึ่ง
แต่ว่าเวลาจะทันไหม
ต้องดูไปอีกทีแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ไป
ลูกค้า
อ่ะตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายแบรนด์อะไรอ่ะ
ตัวนี้เอาตัวนี้
โอเคโอเค
อันนี้แบรนด์อะไรคะเป็นแบรนด์อุ้ยมีจี๊บเลิศ
สวยอ่ะ จริงค่ะ
ฟีดของจี๊บ
ค่ะสวยมากอ่ะให้ดูป้ายก่อนนะจ๊ะ
ให้ดูป้ายกันก่อน
โอเคแล้วก็ดู
อุ้ยสวยมากเลยอะเอ็ดมิวเป็น hood ด้วยเนาะน้องเป็น hood